สวัสดีนะ เอฟ ซี เราก็ยังไม่ถึงบ้านนะฮะ นี่เราก็มาบิ๊กซีนะ เอฟ ซี มาบิ๊กซีสกลนครนะครับ ยังไม่ถึงบ้านง่ายๆนะ เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าวันนี้ช่างพง นะครับต้องได้รถไถกลับบ้านนะ เอฟ ซี วันนี้มาเป็นองครักษ์ช่างพงนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ คือช่างพงเนี่ย นะครับ ต้องได้รถไถวันนี้เนื่องจาก ช่างพงไม่กล้าโอนเงินสดนะฮะ ไม่กล้าโอนเงินสด นะฮะ ก็เลยจำเป็นต้อง มาเบิกเงินใน เอฟ ซี ในการ ซื้อรถดาวรถไถนะ เห็นช่างพงพูดเมื่อกี้ว่าดาวนะ เอฟ ซี แต่ว่าไม่รู้ว่าดาวเท่าไหร่เนาะ นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นก็รายละเอียดนะ เอฟ ซี สรุปก็คือช่างพงได้รถไถวันนี้นะ เอฟ ซี ก็คือให้เขามาส่งให้เขาไปส่งวันนี้เลย เฮ้ยไม่แน่ใจพรุ่งนี้เนาะ เออเพราะวันนี้มันค่ำแล้วนะ เอฟ ซี เขาน่าจะไม่ส่งวันนี้ นะ สรุปก็คือวันนี้เซ็นสัญญาจ่ายเงิน วางเงินดาว นะครับไม่แน่ใจว่าช่างพงดาวกี่แสนนะ รถไถที่ช่างพงอยากได้เนี่ยมันราคา ราคาเบ็ดเสร็จมันน่าจะ ถ้าซื้อสดนะ ถ้าซื้อสดมันน่าจะอยู่ที่ประมาณหกแสนนะ เอฟ ซี ประมาณหกแสนหนึ่งหมื่น นะหกแสนหนึ่งหมื่นนะครับคือราคา รุ่น แอล สี่สิบ นะ เอฟ ซี นะครับ หนึ่งแสนอ่าหกแสนหนึ่งหมื่นนะฮะ แต่ว่าช่างพงดาวมันอาจจะ บวกเพิ่มนะฮะ เอฟ ซี อาจจะบวกเพิ่มไปอีกนะฮะ เออ อาจจะบวกเพิ่มไปอีก นะครับอันนี้เราก็มาบิ๊กซีมาเบิกเงินนะ เอฟ ซี เนื่องจาก อ่าธนาคารที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเขาปิดหมดแล้วเพราะมันจะค่ำแล้วนะ เอฟ ซี ช่างพงก็เลยจำเป็นมา ต้องมาบิ๊กซีนะฮะ ส่วนผมก็เป็นมาเป็นองครักษ์นะ เอฟ ซี มาเป็นองครักษ์ช่างพงวันนี้เป็นวันที่ช่างพงกดเงินออกมาเยอะ นะผมก็เลยมาเป็นองครักษ์กับ แฟนของลุงนี้นะ เอฟ ซี นะครับ ช่างพงเบิกเงินออกมาเยอะก็เลยจำเป็นต้องมาองครักษ์ซะหน่อยช่างพงไม่กล้ามาคนเดียว นะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงบิ๊กซีเอฟ ซี บิ๊กซีสกลนครนะครับ รอช่างพงเบิกเงินเนาะเดี๋ยวรอให้ช่างพงเบิกเงินก่อนเดี๋ยวผมค่อยเดิน เดินตามตูดนะ เอฟ ซี ก็ดีใจกับช่างพงนะในที่สุดวันนี้ก็มาถึงเนาะ ตอนแรกผมนึกว่าช่างพงจะมาดูเฉยๆ น่าจะแบบมาดูรุ่นดูอะไรเฉยๆ ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าช่างพงจะ เอาเลย แล้วก็ให้เขาไปส่งเลยแล้วก็ทำเซ็นสัญญาวางเงินเรียบร้อย นะครับก็ คาดว่านะ คาดว่าน่าจะรถเขาน่าจะไปส่งพรุ่งนี้ หรือไม่ถ้าช่างพงใจร้อนอาจจะเร่งให้เขาไปส่งวันนี้ใน เอฟ ซี อาจจะเร่งให้เขาไปส่งวันนี้ นะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นช่างพงต่อราคากันมันเลย นะตอนแรกมัน ราคานี้ต่อลงมาเรื่อยๆต่อลงมาเรื่อยๆจนได้ราคาที่พอใจช่างพงก็เลยตัดสินใจเอาเลย นะครับ แสดงความดีใจเนาะ กับช่างพงที่ได้ รถไถ นะในใจช่างพงเห็นบอกว่าอยากได้รุ่น L แอล ห้าสิบ แต่ว่า เนื่องด้วยอ่ามันราคาค่อนข้างที่จะสูงช่างพงก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนใจเอา แอล สี่สิบ แทน นะครับก็ได้เหมือนกัน นะครับถึงแม้แรงกำลังมันจะลดลงมานิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ เอฟ ซี อ่ะ โอเคยังไงก็เป็นกำลังใจให้เนาะนะ ไม่รู้ว่าช่างพงดาวเท่าไหร่นะ เอฟ ซี ต้องไปถามเอาเองน่าจะประมาณแสนสองแสนนี่แหละดาว ผ่อนน่าจะเดือนละหมื่นหมื่นกว่าๆเกือบสองหมื่นนี่แหละ นะครับ ก็ดีใจดีใจนะ เอฟ ซี วันนี้ก็มาเป็นเพื่อนช่างพงเบิกเงินนะ เอฟ ซี นะครับก็ ครับเหมือนกันวันนี้ผมก็สั่งเหล็กไป ไม่รู้ว่าเหล็กไปถึงบ้านผมหรือยังนะ เอฟ ซี แต่ว่ารู้แต่ว่า เอ่อยังไม่ได้จ่ายเงินอีกครึ่งหนึ่งไม่รู้จะ จะจะจ่ายยังไง ถ้าเกิดเขาไปส่งเหล็กถึงบ้านผมซะก่อนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปจ่ายเงินเขาได้ยังไงอะนะ โอเคผมก็จะเข้าไปเป็นเพื่อนช่างพงก่อนนะ เอฟ ซี ยังไงก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ